แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 8 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด 8.3 การแสดงสิ่งต่างๆตามตำแหน่งและอันดับที่ มีภาพมาให้นะคะ เป็นชั้นเก็บอุปกรณ์กีฬา ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 1 มีหมายเลข 7 8 9 ชั้นที่ 2 มีหมายเลข 4 5 6 ชั้นที่ 3 มีหมายเลข 1 2 3 ข้อ 1 เติมคำตอบ ลูกกอล์ฟเก็บชั้นที่ 3 ข้างขวาคือช่องหมายเลข เรามาดูจากภาพนะคะ ชั้นที่ 3 เราดูชั้นที่ 3 ก่อนเลยค่ะ ข้างขวายกมือขวาค่ะ ยกมือขวาขึ้นที่จับดินสอนะคะ ถ้าส่วนใหญ่จะจับดินสอมือขวา ข้างขวา ขวาสุดก็จะต้องเป็นหมายเลข 3 ก็จะตอบได้ว่า ลูกกอล์ฟเก็บชั้นที่ 3 ข้างขวา คือช่องหมายเลข 3 ลูกเทนนิสเก็บชั้นที่ 3 ข้างซ้าย คือช่องหมายเลข ชั้นที่ 3 นะคะ ชั้นที่ 3 ข้างซ้ายยกมือซ้ายขึ้นค่ะ ข้างที่ไม่ได้จับดินสอนะคะ ด้านซ้ายสุดก็จะต้องเป็นหมายเลข 1 ก็จะตอบว่าลูกเทนนิสเก็บชั้นที่ 3 ข้างซ้าย คือช่องหมายเลข 1 ลูกปิงปองเก็บชั้นที่ 3 ตรงกลาง คือช่องหมายเลข เราก็ต้องดูชั้นที่ 3 ก่อนนะคะ ชั้นที่ 3 มีหมายเลข 1 2 3 ตรงกลางก็คือหมายเลข 2 ตอบว่าลูกปิงปองเก็บชั้นที่ 3 ตรงกลาง คือช่องหมายเลข 2 ลูกเปตองเก็บชั้นที่1ข้างขวาคือช่องหมายเลข เราจะดูชั้นที่1ก่อนนะคะ ชั้นที่1ข้างขวายกมือขวาขึ้นค่ะที่จับดินสอข้างขวา ก็คือหมายเลข 9 ตอบว่าลูกเปตองเก็บชั้นที่1ข้างขวาคือช่องหมายเลข 9กรวยยางเก็บชั้นที่1ข้างซ้ายคือช่องหมายเลขเราจะดูที่ชั้นที่1นะคะ ชั้นที่1ข้างซ้ายมือซ้ายค่ะมือที่ไม่ได้จับดินสอนะคะ ก็จะเป็นหมายเลข 7ตอบได้ว่ากรวยยางเก็บชั้นที่1ข้างซ้ายคือช่องหมายเลข 7ห่วงยางเก็บชั้นที่1ตรงกลางคือช่องหมายเลข ชั้นที่1นะคะ ตรงกลางก็คือหมายเลข8ห่วงยางเก็บชั้นที่1ตรงกลาง คือช่องหมายเลข8ไม้ปิงปองเก็บชั้นที่2ข้างขวาเราจะดูชั้นที่2ก่อนนะคะ ชั้นที่2ข้างขวายกมือขวาขึ้นค่ะที่จับดินสอก็คือหมายเลข6ตอบได้ว่าไม้ปิงปองเก็บชั้นที่2ข้างขวาคือช่องหมายเลข6ลูกตะกร้อเก็บชั้นที่2ตรงกลางคือช่องหมายเลข เราจะดูที่ชั้นที่2ชั้นที่2ค่ะ ตรงกลางก็คือหมายเลข5ก็จะได้ว่าลูกตะกร้อเก็บชั้นที่2ตรงกลางคือช่องหมายเลข5อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 8